สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับครูแป๊กนะครับ วันนี้จะมาทำข้อสอบนะครับเรื่อง respiratory system นะครับหรือระบบการหายใจ ถ้าอยากรู้เนื้อหานะครับ คลิปที่แล้วลองย้อนกลับไปดูได้เลย มีเนื้อหาไปแล้วว่า structure ประกอบด้วยอะไรบ้าง และวิธีการทำงานของแต่ละส่วน เกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ กลับไปดูคลิปที่แล้วได้นะครับ แล้วค่อยมาทำข้อสอบกัน โอเคนะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้มาจากข้อสอบ IGCSE ของ Cambridge นะครับ CIE During exercise, the movement of the rib cage enables air to enter the lungs. คำถาม Describe how the rib cage is moved during inspiration or breathing in and explain how this causes air to enter the lungs นะมันมี 2คำถามย่อยนะครับ ข้อนี้ถ้าเราลองดูคะแนน 4 คะแนนนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำเวลามันมี 2คำถามย่อยนะผมแนะนำเลย ตรงไหนเป็น conjunction น่ะตรงนั้นน่ะคือตัวแบ่งคะแนน เพราะฉะนั้น command word มันมี 2 คำ คำแรกคือ describe อีกคำคือ explain ใช่ไหม ถ้ามัน 4 คะแนนเนี่ยคิดง่ายๆเลย describe ให้ 2 คะแนน แล้วก็ explain ให้ 2 คะแนนแบบนี้นะครับ Describe how the rib cage is moved during inspiration. Rib cage ของเรา มันเป็นกระดูกใช่ไหม ร่างกายสมองเราสั่งกระดูกได้ไหม ไม่ได้ สมองสั่งได้ 2 อย่างคือ ถ้าไม่ใช่ gland ก็กล้ามเนื้อนะครับ ดังนั้นในที่นี้เราเรียนไปแล้วสมองต้องสั่งกล้ามเนื้อแน่นอน ดังนั้นมี 2 กล้ามเนื้อ นะครับ นั่นก็คือ intercostal muscle กับอีกกล้ามเนื้อหนึ่งคืออะไรครับ diaphragm หรือกระบังลมภาษาไทยนั่นเอง diaphragm นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาคิดแล้วล่ะว่ามันจะ contract หรือ relax ใช่ไหมครับ ในห้องสอบอย่าไปอายนะครับ ลองทำดูเลย เขาบอกให้ breathing in ใช่ไหม breathing in เกิดอะไรขึ้นกับอกเรา เกิดอะไรขึ้นกับ rib cage มันถูกยกขึ้นมาใช่ไหม กล้ามเนื้อจะยกอะไรบางอย่างขึ้นได้ มันต้อง relax หรือ contract ครับ contract ถูกต้อง ดังนั้น intercostal muscle contract เห็นไหมไม่ยากเลยถ้าเราไม่อายนะฮะ diaphragm เกิดอะไรขึ้น diaphragm มันก็ต้อง dome shape มันปกติของมันใช่ไหมดังนั้นถ้ามันจะเพิ่ม volume ในปอด มันก็ต้องหดลงนะครับ การหดลงของมันก็คือการ contract นั่นเอง also diaphragm contracts นะครับ อ่ะทีนี้ อันนี้เรา describe how the rib cage is moved แล้วนะครับ แล้วก็เราก็ต้องบอก result ของมันว่าเวลาที่ intercostal muscle contracts แล้วก็ diaphragm contracts เนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นกับ rib cage ครับ มัน move แบบไหน move outward ใช่ไหม and upward. So ทำให้เป็น full sentence นะครับ So the rib cage Move upward and outwards. อ่ะ พี่ขอขีดเส้นละ อันนี้คือ description ของเรา ต่อไป explain how these causes the air to enter the lungs. แล้วกระบวนการพวกนี้มันทำให้ air move เข้าไปได้ยังไง air มันเป็น fluid ใช่ไหมของไหล มันไหลตามอะไร ไหลตาม pressure gradient จาก pressure มาก always to pressure น้อยนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องพูดถึงเรื่องนี้ละ พอ rib cage move outward and upward เกิดอะไรขึ้นกับ volume of the chest cavity ก็จะ increase นะครับ volume of chest cavity increases นะครับ ปริมาตรของช่องอกเนี่ยมันมากขึ้น ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นกับ pressure? The pressure in the lungs เป็นไงครับ ลดลง เพราะว่ามันตรงข้ามกับ volume ใช่ไหม decreases เพราะฉะนั้น air flows in automatically เห็นไหมว่ามันคล้ายๆกับที่เราเรียนตอนเป็น theory เลย ดังนั้นข้อสอบเนี่ยเขาก็ถามเหมือนกับที่เราเรียนนั่นแหละ ลองมาดูการ mark นะครับ describe intercostal 1 คะแนน diaphragm contract 1 คะแนน แล้วก็บอกว่า rib cage move ยังไงอีก 1 คะแนนนะครับ explain ก็เรื่อง volume 1 คะแนน เรื่อง pressure 1 คะแนน ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เกิน maximum mark ที่เขาให้แค่ 4 แต้มละ อย่างเงี้ยเราได้ 5 เต็ม 4 ได้เลยนะครับ จบละวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าได้ว่าจะมาสอนเรื่องอะไรครับ